หนูไม่เลิก ถ้าพี่ไปอะหนูจะฆ่าตัวตาย
เอาเลย
ไอ้เฮียต้า
ส้ม
หนูไม่เลิก
ตำรวจบอกว่าไอ้เฮียมดตายแล้ว
ที่มันกลับมานะเว้ยมันต้องมีเรื่องที่ค้างคาใจแน่เลย พวกเราอ่ะต้องช่วยมันหายได้นะเว้ยมันค้างคาเรื่องอะไรอะนี่มาคืนมึง
มึงเก็บไว้ดูกันก็ได้
กูกูคืนมึงไม่เป็นไรกูอิ่มแล้วอะเอาไปเลย
มึงเป็นเฮียอะไรกันอะกูไม่หักคอของมึงหรอก
สงกรานต์ปีเนี้ยไปเล่นน้ำสงกรานต์เชียงใหม่กันนะ
หรือว่าห้องนี้มีผีวะ
ไอ้แคท มึงเลิกคิดจะคิดได้ไหมว่าผีมีจริงในโลกเนี่ย
เราย้ายโรงแรมกันเถอะมึง กูกลัว
ไม่ต้องกลัวนะมีกูอยู่ตรงเนี้ยไม่น่ากลัวหรอกมึง
มึงจะล็อกประตูทำไม?